จินตนาการเอาว่ามันโค้ง สุดท้ายนี่ครับ มาตัดใส่หิมนี่นะครับ ปึ๊บ นี่ครับ ที่เฮาอันนี้ครับ ปึ๊บ โอ้ใจ สวัสดีครับ อีสานบ้านหนองบัวสิมครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาแนะนำวิธีเฮ็ดแบบงาตุ้มนะครับเด้อ ซึ่งสิเป็นแบบเดียวกันกับงาตุ้มปลากดเลยครับ แต่ว่าผมสิเฮ็ดนี่คืองาตุ้มปลาตะเพียนนี่ครับ ผมสิเอาขนาดแบบตุ้มปลากดมาเฮ็ดเลยครับ เพื่อว่าถึงฤดูหน้าใส่ตุ้มปลากด ผมสิเฮ็ดงาตุ้มปลากดไปใส่ลองเบิ่งว่ามันสิเข้าบ่ครับ เฮาต้องมีการทดลองเนาะครับเนาะ แต่ว่านี่ครับ เตี้ยๆ จั่งซี้ ผู้เฒ่าเพิ่นว่ามันบ่เข้า เดี๋ยวฮอดหน้าฤดูใส่ตุ้มปลากด เฮาจั่งไปลองเบิ่งครับว่ามันสิเข้าหรือบ่เข้า แต่ว่ามื้อนี้เฮามาเบิ่งวิธีเฮ็ดแบบเพื่อสิเจาะงา แล้วก็เบิ่งวิธีเจาะงา ว่ามีวิธีการเฮ็ดจั่งใดแบบใดครับ เพื่อพี่น้องท่านใดสนใจอยากเอาไปเฮ็ดลองเบิ่งนะครับเด้อ ไปครับ ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันเฮาบัดนี้ครับ อุปกรณ์ของเฮาก็มีครับ กระดาษแข็งครับ ของผมสิเป็นปกสมุดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ คือหากระดาษแข็งมาสักอย่างหนึ่ง ก็บ่ถึงกับแข็งหลายเด้อครับเด้อ เพราะว่าเฮาสิพับมันอยู่ครับ ให้มันพับได้ครับ นี่ครับ บ่ต้องใหญ่นะครับ เพราะว่างาตุ้มปลากด กว้าง 11 เซน สูง 10 เซนเองครับ งาตุ้มนะครับ นี่ครับ สอง นี่ครับ ไม้บรรทัดนะครับเด้อ สารวัตร สาม นี่ครับ ดินสอหรือว่าปากกาก็ได้ครับ สี่ กรรไกรครับ มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันครับ บัดนี้ครับ เฮาสิเอาฐานมัน 11 เซนนะครับเด้อ นี่ครับ เฮาก็วัดมาเลยครับ 11 เซนครับ ทางนี้ก็วัดเข้ามา 11 เซนครับ ทางนี้เอา 10 เซนครับ บัดนี้ครับ นี่ครับ 10 ซม. โต 11 นี่ครับ แบ่งครึ่งเลยครับ ได้ 5.5 ครับ เราก็แบ่งครึ่งเลยครับ จะมาขีดเลยครับ อันนี้ครับ นี่ครับ ที่นี่ที่จริงฝั่งนี้เฮาก็บ่ต้องเฮ็ด บ่ต้องสนใจมันนะครับ ผมเฮ็ดให้กรอบให้เบิ่งซื่อๆ ที่นี่เฮามาวัดนะครับ วัดนี้ขึ้นมานะครับเด้อ แบ่งช่องครับ ช่องละ 2 เซนครับ นี่ครับ 2 เซน 2 เซน 2 เซน หนึ่ง สอง สาม 2 เซนนี่สี่ช่องครับ แล้วช่องสุดท้ายนี่ แบ่งช่องละครึ่งเซนนะครับ บ่งงนะครับเนาะ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็เฮ็ดคือกันนะครับ หม่องฐานมันนี่ครับ 2 ครับ ช่องละ 2 เซนนะครับ แต่ว่าตัวสุดท้ายนี่เซนเดียวครับ นะครับ เดี๋ยวเพื่อบ่ให้งงนะครับเด้อ เดี๋ยวผมสิตัดออกก่อน นี่ครับ เพื่อบ่ให้งงผมตัดออกไปแล้วเด้อครับ อันนี้คือด้านฐานมันเด้อครับเด้อ ทีนี้เฮามาวัดครับ ที่เฮามาร์กไว้นะครับ ขีดเส้นไว้แล้วครับ นี่ครับ ฐานมันทางนี้ครับ ขีดเส้นไว้ครับ 5.2 เซน เราก็ติ๊กไว้เลยครับ นะครับ บ่อยากเห็นอะไรครับ นี่ครับ หรือสิขีดไว้จั่งซี้ก็ได้ครับ นี่ครับ นี่ 5.2 เซนครับ ช่องที่ 2 ครับ เส้นที่ 2 นะครับ 4.7 เซนครับ นี่ครับ ช่องที่ 3 ครับ นี่ครับ เส้นที่ 3 ครับ 4 เซนครับ ต่อมาครับ 3 เซนครับ นี่ครับ เพื่อเราจะเฮ็ดแบบมัน ช่องสุดท้ายครับ ซึ่งอันนี้ช่องละเซนนี่ครับ 2.5 เซนครับ หรือว่า 2 เซนครึ่งครับ นี่ครับ แล้วตรงหัวมันนี่ครับ เอา 1.5 เซนครับ นะครับ 1.5 เซนนะครับ ติ๊กไว้ก็ได้นะครับ นะครับ เพราะว่าต่อไปเราสิมาตัดตามแบบนี้มันนะครับ นะครับ นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็จะเป็นนะครับ ฐาน 5.5 นะครับ เพราะว่าเราแบ่งครึ่ง 11 เซนนะครับเด้อ อันนี้ 5.2 เซนนี่นะครับ ขีดมานี่ ขีดมานี่ 4.7 ครับ 4 3 2.5 ตัวบนนี่วัดมา 1.5 เซนครับ พอได้จั่งซี้แล้วครับ เราก็จะพับครึ่งครับ พับหม่องขีดนะครับ นี่ นี่ครับ พับปุ๊บ ที่นี่ เอาตัดเลยนะครับเด้อบัดนี้ เราก็จะตัด การตัดนี่ก็ครับ จินตนาการเอาความโค้งนะครับ เราสิตัดจากนี่ มานี่ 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 แต่บ่ได้ตัดตรงนะครับเด้อ บ่ได้ตัดตรงจั่งซี้ ให้เรา เขาเอิ้นว่า จินตนาการความโค้งของมันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมสิตัดให้เบิ่ง นี่ครับ ตัดนี่ครับ จินตนาการเอาว่ามันโค้ง สุดท้ายนี่ครับ มาตัดใส่ฮิมนี่นะครับ ปึ๊บ นี่ครับ นี่ยังอยากตรงอยู่ครับ ที่จริงเอาโค้งมานี่ นี่ครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ซึ่งหม่องนี้เฮาเบิ่งแล้วมันยังบ่โค้งบ่งาม เฮาก็มาปรับใหม่ครับ นี่ครับ พับ นี่ครับ อาจจะตัดเข้ามาอีกก็ได้ ให้มันงามนะครับ งามในตาเบิ่งแล้วครับ ความโค้งของมันครับ นี่ครับ ปั๊บ นี่ครับ เอาเบิ่งทางนี้ นี่ครับ ความโค้ง หม่องนี้มันก็ยังบ่นะ เพราะว่ามันเข้าอีกจักหน้อยก็ได้ครับ ใส่จินตนาการของเฮาเอาครับ ความโค้งนะครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ เฮาก็จะได้แบบงานะครับ เรียบร้อยครับ นี่ พอเฮาได้แบบแล้วครับ ถ้าผู้ใดยังบ่มักว่ามันบ่งาม เฮาก็ตัดให้พยายามให้มันโค้งงามๆ นะครับ เดี๋ยวผมสิเปรียบเทียบให้เบิ่งกับงาตุ้มปลากดเก่านะครับเด้อ พอเฮาได้แบบมาแล้วนะครับเด้อ เฮาก็มาเลือกทางใดที่มันงามครับ คือหมายถึงเส้นตอกลายตั้งนี่มันงาม มันบ่นั่น บ่เปหน้าเปหลัง แนมเบิ่งมันซื่อครับ เฮาก็เลือกฝั่งนั้นนะครับ ที่สิเจาะงาครับ ซึ่งผมเลือกไว้แล้วนะครับเด้อ เอาแบบที่เฮาได้มาเนี่ยครับ มาทาบครับ ซึ่งเฮาสิบ่เอาจนสิครับ จนสุดอันตีนมันนี่เด้อครับ เฮาสิเผื่อไว้จักหน่อย เพื่อว่าเฮาสิขอบหม่องนี้ครับ กะว่าขอบเฮาขอบน้อยขอบใหญ่ส่ำใดของผมสิเผื่อไว้ประมาณเซนหนึ่งนี่แหละครับ นี่ครับ นี่ครับ เฮาก็วางจั่งซี้นะครับเด้อ วางไว้ ทีนี้เฮาก็เอาปากกาเมจิกนะครับ ขีดวาดแบบครับ นี่ครับ เรียงดีๆ นะครับ ขีดวาดตามแบบที่เฮานี่ครับ ปึ๊บ โอ้ ใจ ครับ นะครับ นี่ครับ แค่นี้เราก็ได้แบบงาตุ้มแล้วครับ พอได้แบบแล้ว เฮาสิเจาะจั่งใดบัดนี้ครับ นี่เลยครับของผมง่ายที่สุดครับ ใบเลื่อย ตัดเหล็กครับ เฮาก็ตัดเลยครับ ตัดตามฮอยนี่นะครับเด้อ นี่ นี่ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วครับ เจาะงาตุ้มเฮาครับ นี่ครับ ซึ่งตุ้มปลากดก็เฮ็ดคือกันนะครับเด้อ นี่ล่ะ ลักษณะนี้ครับ บัดทีนี้เฮาจะมาขอบครับ เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งตอนขอบ ในคลิปต่อไปนะครับเด้อ มันจั่งสิบ่ได้ยาว เพราะว่าผมคิดแล้วว่ามันยาวบางเทื่อก็ทุกคนแหละครับ ยาวหลายก็บ่อยากเบิ่งครับ เนี่ย <laughs> เอาไปทีละขั้นตอนแล้วกันเนาะครับเนาะ นี่ครับ สำหรับขั้นตอนนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาเบิ่งวิธีขอบ ขอบตัวนี้ เพราะว่าเฮาสิขอบไปพร้อมกันนะครับ นะครับ กับงามันนะครับ แต่ว่าตัวนี้ ผมบ่ได้ขอบให้เบิ่งเด้อครับเด้อ นี่ตัวนี้ ถือว่าคิดว่าทุกคนน่าสิเฮ็ดเป็นครับผม นี่ครับ แล้วก็ฝาปิดปากมันนะครับ ผมมี คลิปลงไว้ให้เบิ่งเด้อครับ วิธีเฮ็ดนะครับ ผมมีลงไว้ให้เบิ่งอยู่ กะเข้าไปชมไปเบิ่งกันได้ครับ ชื่อคลิปว่าฝาปิดปากตุ้มงาตุ้มปลากดหรือจะใดนะครับ เอาวิธีสาน ว่าง่ายไปหาเบิ่งในเพลย์ลิสต์ตุ้มปลากดนั่นแหละครับ เอิ้นฝาเปาะครับ นี่ครับ บ้านผมเอิ้นฝาเปาะ ปิดตุ้มปลากด ตุ้มปลาตะเพียน ตุ้มปลา ตุ้มกบ เพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้แหละครับ ของผมเอาฝาเก่าที่เคยสานให้พี่น้องเบิ่งมา พอดีเป๊ะครับ เพราะว่าเขาเอาแบบเดียวกันกับตุ้มปลากดมาเฮ็ดครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับการรับชม สำหรับท่านที่เข้ามารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม อีสานบ้านหนองบัวสิมได้เด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็โชคดีมีเงินใช้ ร่ำรวยทุกผู้ทุกคน สวัสดีครับ นี่ครับ หน้านี้ตึกแหครับ ตึกแหอย่างเดียวครับ แต่ว่าตอนนี้ยังลงบ่ได้ครับ หนาวหลายครับ 14 15 องศาครับ กลางคืนมา โอ้ บ่ต้องเว้าถึงครับ